ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม พระบรมศาสดา ทรงประชุมพระสาวก ณ พระวิหารเวรุวัน ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ประกอบด้วยองค์สี่ดังนี้ หนึ่ง เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ที่เรียกว่าวันอุโบสถ พระจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้มีการนัดหมายทางวาจา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใช้ให้ใครไปเรียกมา แต่ต่างองค์ต่างรู้ด้วยญาณทัศนะของท่านแล้ว ก็ต่างองค์ก็ต่างมาจากแต่ละทิศ สาม พระภิกษุทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นพระอรหันต์ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ทรงอภิญญา มีฤทธิ์ มีตาทิพย์หูทิพย์ ระลึกชาติได้ รู้ใจผู้อื่น สี่ พระภิกษุทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นเอหิภิกขุ คือได้รับอุปสมบทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระภิกษุทั้งหมด มาประชุมพร้อมกันแล้ว พระบรมศาสดา ทรงประทานโอวาทที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ อันเป็นอุดมการณ์หลักการ และวิธีการ ในการเผยแผ่คำสอนของพระองค์ มีดังนี้ อุดมการณ์คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตชาวพุทธ และของชาวโลกทั้งโลก มีสามข้อดังนี้ หนึ่ง เกิดเป็นคนต้องอดทน จึงจะได้ดี ถ้าไม่ทนก็เอาดีไม่ได้ เพราะว่าพอเกิดมาก็เป็นทุกข์มาตั้งแต่เกิด เมื่อชีวิตเป็นทุกข์ ก็ต้องทนอยู่สู้ต่อไป เพราะความอดทน เป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสชั้นเยี่ยม สอง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทรงสอนเหมือนกันว่า พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ทนไปเถิด จะได้ไปพระนิพพาน ถ้าไม่ทนก็ไม่ได้ไป สาม นักบวชผู้ฆ่าสัตว์อื่น เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ชื่อว่าสมณะเลย ขณะที่ไปยังไม่ถึงนิพพาน ให้สงบเสงี่ยมเจียมตัว อย่าไปทำบาปเพิ่มอีก เพราะมีกฎแห่งกรรมควบคุมอยู่ ถ้าก่อเวรเพิ่ม ไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตาม แสดงว่าไม่อดทน ถ้าไม่อดทน ก็ไปไม่ถึงพระนิพพาน หลักการ คือกฎเกณฑ์สำคัญของชาวพุทธ และของชาวโลกทั้งโลก ในการตัดสินใจว่าจะทำ หรือไม่ทำอะไร ถ้าผิดหลักการก็ไม่ทำ แต่ถ้าไม่ผิดหลักการ จึงค่อยทำ มีสามข้อคือ หนึ่ง ไม่ทำบาปทุกชนิด จะบาปมากหรือน้อยก็ไม่ทำ เพราะมีกฎแห่งกรรมคอยบังคับอยู่ ดังนั้น จะทำอะไรในชีวิต ต้องถามตนเองก่อนว่า บาปไหม ถ้าบาป ไม่ทำ สอง ทำความดีให้ถึงพร้อม ความดีอะไรที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้ามีโอกาส ต้องทำให้เต็มที่ เพราะความดีบางอย่าง เราเองก็ไม่มีโอกาสได้ทำ สาม กลั่นจิตของตนให้ใสตลอดเวลา มันนั่งสมาธิทุกวันไม่ให้ขาด เมื่อใจใสมากเข้า จึงจะเห็นพระนิพพานได้ วิธีการ คือแนวทางปฏิบัติตน อันเป็นคุณลักษณะที่ดีของชาวพุทธ และของชาวโลกทั้งโลก มีหกข้อดังนี้ หนึ่ง พระอรหันต์หรือพระอาจารย์ผู้เผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าร้าย ไม่โจมตี ไม่นินทาใคร เว้นจากความชั่วทางวาจา สอง ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน เว้นจากความชั่วทางกาย สาม สำรวมระวังในศีล และมารยาทให้ดี ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สี่ รู้ประมาณในการบริโภค ต้องฉันโดยรู้จักประมาณ รับมาให้พอประมาณ รับมาแค่พอประทังชีวิต ห้า เลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบ ต้องเลือกนั่งและนอนในที่สงบ จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร หก รักษาใจให้ใสอยู่ตลอดเวลา โดยการทำสมาธิในทุกอิริยาบถ ทั้งยืน เดิน นั่ง และนอน เราได้เรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา เฉพาะที่เป็นหัวข้อหลักใหญ่ๆมาแล้ว ดังนั้นจึงขอเชิญท่านผู้มีบุญ ได้ชวนบุคคลอันเป็นที่รัก มาร่วมจุดโคมมาฆประทีปเป็นพุทธบูชา ณ ลานหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกัน
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา